ไข่ชนิดไหนนะครับ กินเข้าไปแล้วเนี่ยให้พลังงานสูงสุดนะครับ อ่า ก็เอาเฉพาะไข่ที่เรานิยมกินกันทั่วไปเนี่ยสามชนิดก็คือข้อ A ไข่ไก่ ข้อ B ไข่เป็ด ข้อ C ไข่นกกระทา อันนี้คือเทียบในปริมาณเท่ากันนะครับ
เอ่อ เอาไข่ไก่ ร้อย กรัม ไข่เป็ดก็ร้อยกรัม
อืม
ไข่นกกระทาก็ ร้อย กรัมนะครับ ซึ่งหมายความว่า
ครับ
ถ้าเป็นไข่นกกระทา ร้อย กรัม เท่ากับไข่ไก่เนี่ย จำนวนฟองก็อาจจะมากขึ้นหน่อย หรืออะไรอย่างงี้นะครับ ดังนั้นไม่ได้คิดจำนวนฟอง
อืม
คิดจำนวนปริมาณที่เท่ากัน
ครับ
ไหนให้พลังงานสูงสุดใช่ไหมครับ เป็นกิโลแคลอรี
อืม ครับ
อา
สามชนิดนี้ครับ
โอเค
ปริมาณเท่ากัน อันไหนกินแล้วให้พลังงานมากที่สุด
ไข่ชนิดใดให้พลังงานสูงสุดใน สาม ไข่ต่อไปนี้ เอ ไข่ไก่ บี ไข่เป็ด และ ซี ไข่นกกระทา คำตอบคืออะไรครับ?
เฉลยนะครับ ไข่ที่ให้พลังงานสูงสุดในสามช้อยนี้นะครับ ก็คือข้อ B ครับ ไข่เป็ดนะครับ นี่โหกราฟิกออกมาเป็นออกมาเป็นเป็ดเลยนะ นี่ไม่ต้องทายเลยว่าไข่อะไร ไข่ไก่ก่อนร้อย ร้อยกรัมเนี่ย ร้อยสี่สิบสามกิโลแคลอรี่นะ ขึ้นขึ้นมาอีกก็คือไข่นกกระทานะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งร้อยกรัม ไข่เป็ดหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมีกิโลแคลอรี่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะ ไข่เป็ดเนี่ยโอ้โหคอเลสเตอรอลก็เยอะสุดด้วยนะถ้าร้อย ร้อยกรัมนี่ก็ห้าร้อยกว่านะครับ ของไข่ไก่ร้อยกรัมไม่ถึงนะ ไม่ถึงห้าร้อยนะ คือให้พลังงานเยอะ คอเลสเตอรอลก็เยอะขึ้นด้วยนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือไข่เป็ดนะ ให้พลังงานเยอะสุดนั่นเอง